หนี้ที่คุณค้างผมไว้เมื่อไหร่คุณจะจ่าย ผมให้เวลาคุณ2 วัน ถ้าคุณยังไม่หาเงินมาจ่ายให้ผม โดนแน่
สัญญาเช่าถึงสิ้นเดือนนี้ ถ้าเราไม่มีเงินจ่าย ของทุกอย่างก็จะถูกยึดค่ะ
อะไรนะ แล้วนี่เงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่
เงินในบัญชีไม่เหลือสักบาทเลยค่ะ
นี่แต่ว่า ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ ขัดดอกได้นะ
เดี๋ยวก่อน นี่แกมาหาใครฮะ
ฉันมาหาโม บอกโมนะว่าฉันรอที่ห้องประชุม
เดี๋ยว นี่แกคิดว่าแกใหญ่มาจากไหนฮะ คิดว่าที่นี่เป็นบ้านของตัวเองหรือไง ได้นัดไว้ไหม ที่นี่เนี่ยไม่ใช่ที่สาธารณะนะ ที่คิดจะเข้าออกตามใจชอบอะ
ฉันชื่อขวัญ ชื่อจริงจันทิมา ไม่งั้น ก็โทรบอกโมว่าขวัญมาแล้ว
ได้ งั้นรอตรงนี้นะ ฮัลโหลค่ะคุณโม คุณโมรู้จักคนชื่อขวัญจันทิมาไหมคะ อ๋อ ได้ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าคุณโมเขาติดประชุมอยู่นะคะ คุณโมบอกว่าให้คุณไปรอห้องทางนู้นนะคะ
แต่ห้องประชุมไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่คุณโมบอกว่าให้คุณไปรอทางนู้นค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
นี่คุณแจ้งโมแล้วจริงๆเหรอ ว่าฉันชื่อจันทิมา
แจ้งแล้วค่ะ แต่ว่าคุณโมเขาเนี่ยติดประชุมอยู่ เอาไว้ถ้าเขาว่างเนี่ยเดี๋ยวฉันจะแจ้งเขาอีกทีนึงนะคะ
แล้ว โมไม่มีท่าทีอะไรจริงๆเหรอ
คุณคะ อย่าทำให้ฉันต้องลำบากใจไปมากกว่านี้เลยค่ะ ฉันไม่ทราบหรอกนะคะ ว่าคุณเป็นเพื่อนเขาสมัยเรียนหรือเปล่า หรือว่าเป็นญาติห่างๆของเขา แต่ถ้าคุณรู้จักโมเขาจริงๆเนี่ยทำไมคุณไม่โทรหาเขาโดยตรงล่ะคะ ให้เขามาต้อนรับคุณเลย แล้วที่อยู่กันตรงนี้เนี่ย มีใครคนไหนบ้างที่ไม่รู้จักโม
พี่ขวัญคะ กลับมาแล้วเหรอคะ โม ขออภัยนะคะ พอดีว่าวันนี้เนี่ยฉันติดแขกพิเศษ เดี๋ยวยังไงจะพาไปเลี้ยงข้าว เพื่อเป็นการขอโทษนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ เชิญค่ะ พี่ขวัญคะ คราวหน้าเนี่ยถ้าพี่จะเข้ามาที่บริษัทนี้พี่ก็บอกชื่อหนูไปเลยสิคะ ดูซิจะมีใครหน้าไหนก็ห้ามพี่อยู่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะโม โมยุ่งอยู่พี่เข้าใจ อีกอย่างเนี่ย พี่ก็ไม่ได้รอนานอะไรเลย
พี่พลอย กล้าปล่อยให้คุณขวัญเขารอนานได้ยังไงฮะ
พี่ขอโทษ ก็พี่ไม่รู้จริงๆนี่ว่าเธอสองคนรู้จักกันน่ะ วันวันหนึ่งเนี่ยก็มีแต่คนมาแอบอ้างว่ารู้จักเธอตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วนี่เป็นใครเนี่ย
นี่ พี่พลอย นี่คุณขวัญนะเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา
ฮะ
ถ้าเกิดว่าฉันไม่มีคุณขวัญเนี่ย ชีวิตของฉันตอนนี้ก็คงไม่ได้ดีแบบนี้หรอก พี่ขวัญคะ หนูว่าเราเข้าไปคุยกันต่อที่ห้องทำงานหนูดีกว่าค่ะเชิญค่ะ เป็นไงบ้างคะ
โมบริหารบริษัทนี้ได้ดีมากเลยนะ
ก็หนูเนี่ยได้แบบอย่างมาจากพี่ไงคะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
โมเนี่ยดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ เมื่อก่อนตอนพี่พาไปหาลูกค้า โมยังดูสับสนอยู่เลยอะ
ก็ใช่นะสิคะพี่ แล้วครั้งนี้เนี่ยพี่จะกลับมานานไหมคะ
กลับมาครั้งเนี้ยพี่ไม่ไปไหนแล้วล่ะ เออโมที่บริษัทพอมีตำแหน่งว่างที่เหมาะสมกับพี่ไหม
พี่ขวัญคะ พี่พูดอะไรของพี่คะเนี่ย ตำแหน่งผู้บริหารเนี่ย หนูก็ต้องคืนพี่อยู่แล้วไงคะ เพราะว่าบริษัทนี้พี่เป็นคนก่อตั้งขึ้นมาถูกต้องไหมคะ แต่ หลังจากที่พี่วางมือไปต่างประเทศเนี่ย พนักงานของบริษัทเนี่ย ก็เปลี่ยนใหม่ยกเซตหมดเลยนะคะ หนูเกรงว่า ถ้าหนูต้องคืนตำแหน่งนี้ให้พี่ไป อาจจะส่งผลไม่ดีต่อบริษัทของเราได้นะคะพี่ แต่ว่า ถ้าพี่อยากจะกลับมาบริหารตำแหน่งนี้จริงๆเนี่ย หนูจะรีบไปประชุมกับบอร์ดบริหารทั้งหมดเลยค่ะเพื่อลงตำแหน่งตอนนี้เลยนะคะ
โมโม ไม่ต้องหรอกจ้ะ พี่อ่ะไม่คิดที่จะมาแทนตำแหน่งประธานบริษัทหรอกนะ แค่โมเนี่ย หาตำแหน่งที่เหมาะสมกับพี่ก็พอจ้ะ พี่รับได้หมดเลย
อ๋อ พี่ขวัญคะตอนนี้เนี่ย ยังมีตำแหน่งที่เหมาะสมกับพี่อยู่นะคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะงั้นไปดูกันเลยไหมคะ
จ้ะ
เชิญค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ขวัญที่นี่เนี่ยคุ้นๆไหมคะ ที่ที่เราเคยก่อตั้งบริษัทกันไงคะจำได้หรือเปล่า บริษัทนี้เนี่ยหนูเช่าเอาไว้เป็นสาขาย่อยนะคะ งั้นเอาแบบนี้ดีไหมคะ ต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทพี่สามารถตัดสินใจได้หมดเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องปรึกษาหนูพี่ว่าไงคะ
ดีเลยจ้ะ ความรู้สึก เหมือนเดิมเลยเนาะ
เออ นี่คุณแคทนะคะ เป็นผู้จัดการของสาขานี้ค่ะ สวัสดีค่ะ จ้ะ ส่วนนี่คุณจูนค่ะ เป็นทนายของบริษัทเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือว่าสัญญาต่างๆเนี่ยพี่สามารถปรึกษาเขาได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ คุณขวัญครับ ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรเนี่ยเซ็นเอกสารรับตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเอกสารอื่นๆเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปทำนะครับ
พี่ขวัญคะ รีบเซ็นสิคะมัวแต่คิดอะไรอยู่เนี่ย
ขอบใจมากนะจ๊ะโม
ขอบใจอะไรกันคะพี่ แค่นี้เนี่ยหนูยังรู้สึกว่าตอบแทนพี่น้อยไปด้วยซ้ำอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณแชมป์ อ๋อถึงแล้วเหรอคะ ค่ะ เดี๋ยวรอดิฉันสักครู่นะคะ ค่ะค่ะ
งั้นโมรีบไปเถอะ เดี๋ยวทางเนี้ยพี่จัดการเอง
ค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ เออ แคท คุณขวัญนะ เจ้านายคนใหม่ ขอตัวก่อนนะ
ครับผม
งั้นทำงานต่อเลยนะจ๊ะ
คุณขวัญใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนี้ที่คุณค้างผมไว้เมื่อไหร่คุณจะจ่าย
ขอโทษนะคะ คุณมาผิดบริษัทหรือเปล่าคะ
คุณขวัญเจ้าของบริษัทดูฟิน ถูกต้องไหม ผมให้เวลาคุณ2 วัน ถ้าคุณยังไม่หาเงินมาจ่ายให้ผม โดนแน่
ฮัลโหล
จะมาจ่ายค่าเช่าเมื่อไหร่ สิ้นเดือนนี้ก็หมดสัญญาแล้วนะ
สิ้นเดือน
จะต่ออยู่ไหมสัญญา
คุณคะ งั้นรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันโทรกลับค่ะ แคท นี่พนักงานหายไปไหนกันหมดอะ
คือแบบนี้ค่ะคุณขวัญ วันนี้พวกเขามาทำงานวันสุดท้ายแล้วเขาก็กลับไปหมดแล้วด้วยค่ะ
วันสุดท้าย
ใช่ค่ะ เพราะว่าสัญญาเช่าถึงสิ้นเดือนนี้ ถ้าเราไม่มีเงินจ่าย ของทุกอย่างก็จะถูกยึดค่ะ
อะไรนะ แล้วนี่เงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่
สักครู่นะคะ เงินในบัญชีไม่เหลือสักบาทเลยค่ะ
พี่ขวัญคะ รีบเซ็นสิคะ มัวแต่คิดอะไรอยู่เนี่ย
ไหนฉันขอดูหน่อย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายไตรมาสแรกยังเคลียร์ไม่เสร็จ แล้วนี่เรายังค้างเงินลูกค้าตั้งเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ ว่าไงโม
ฮัลโหลขวัญ ขอโทษนะ พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยฉันติดธุระ ก็เลยยังไม่ค่อยว่างที่จะคุยรายละเอียดกับแกเลยอะ เอกสารที่ให้ทำเนี่ยเสร็จหมดหรือยัง เรียบร้อยดีใช่ไหม
โอเค
แล้วสัญญาโอนย้ายกับเอกสารแต่งตั้งเนี่ย จะเซ็นให้ฉันเมื่อไหร่หรอ
ขอคิดดูก่อน
นี่แกจะคิดอะไรอีกอะ บริษัทนั้นอะฉันยกให้แกฟรีๆเนี่ยแกไม่ชอบหรือไง
พอดีว่าของขวัญชิ้นนี้อ่ะมันราคาแพงไปหน่อย
ได้ ฉันให้เวลาแกคิดเนี่ย วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะ อย่าทำให้ฉันต้องรอนานล่ะ
ใครชื่อขวัญครับ
ฉันเองค่ะ
ผมรอนานแล้วนะ เมื่อไหร่จะจ่ายอะฮะ แล้วสรุปสิ้นเดือนเนี้ยจะต่อสัญญาไหมฮะ หรือว่า ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ ขัดดอกได้นะ
มี ฉันมี
อืม ถ้ามีก็ตามมา
ฮัลโหลคุณต่อหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อ้าวคุณขวัญกลับมาแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณต่อพอจะว่างไหมคะ ออกมาเจอกันหน่อยไหม
ได้สิครับ สำหรับคุณน่ะได้เสมอ
ขอบคุณนะคะเจอกันค่ะ ต่อมานานหรือยัง
อ้าวขวัญ สักพักแล้วครับ กลับมาสักทีนะขวัญ ผมนี่ดีใจมากเลย ผมอะเกือบจะถอนหุ้นออกจากบริษัทของคุณแล้ว เพราะบริษัทของคุณมีแต่ญาติพี่น้องของคุณโม ส่งโปรเจกต์อะไรมาก็ไม่รู้ ไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง แถมราคายังไม่สมเหตุสมผลอีกด้วย ทำให้ตอนเนี้ยลูกค้าหายหมดเลย
เออ ฉันไม่กลับบริษัทนั้นแล้วล่ะ
อะไรนะ ไม่กลับไปแล้ว แล้วจะทำอะไรล่ะ
ฉันจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่
เริ่มต้นใหม่
ใช่ เพราะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยฉันใช้เวลา2 ปีเพื่อก่อตั้งบริษัทนั้น ตอนนี้ ฉันก็มั่นใจมากเลยนะฉันใช้เวลาไม่เกิน2 ปีฉันทำสำเร็จแน่นอน แต่ว่า ฉันต้องการเงินทุนสักก้อนอะ
เรื่องเงินน่ะ มันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ
ขอบคุณนะ คุณชงลองดู detail ตรงนี้นะคะ จริงๆโปรเจกต์นี้เนี่ยขวัญทำเพื่อมาเสนอบริษัทคุณชงโดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะตรงนี้ขวัญคิดว่าเหมาะกับบริษัทคุณชงที่สุดเลย คุณชงชอบไหมคะ
ครับผมชอบมากเลยครับโครงการนี้
ฉันดีใจมากเลยนะคะที่คุณชอบยินดีที่ได้ร่วมงานค่ะ
ยินดีเช่นกันนะครับ
อะไรนะ โปรเจกต์ของเราเนี่ยถูกบริษัทกันเองแย่งไปอีกแล้วเหรอ
แล้วนี่แกจะโวยวายใส่ฉันทำไมฮะ พวกมันแค่ได้ยินชื่อยายขวัญก็ยอมจ่ายค่าผิดสัญญาให้กับพวกเรา เพื่อที่จะไปร่วมงานกับมัน มันดีตรงไหนเนี่ยเจ็บใจชะมัดเลย
อะไรนะ ยายขวัญอีกแล้วเหรอ จองเวรจองกรรมฉันอยู่ได้
อืม นี่ใบลาออกผู้จัดการฝ่ายการตลาด อ๋อแล้วช่วงเนี้ย บริษัทเรางานน้อยนะ ต้องไล่พนักงานออก
ไล่ออกเหรอ แล้วตอนนี้เนี่ยบริษัทของเรามีพนักงานกี่คน ลาออกไปอยู่กับยายขวัญกันหมดเลยเหรอ มันมีอะไรดีเนี่ย ออกไปได้แล้วฉันปวดหัว
พวกเราขอคำอธิบายด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ ฉันถามหน่อย ช่วงนี้พวกแกหาลูกค้าได้กี่คนฮะ ยังมีหน้าจะมาขอคำอธิบายอีกเหรอ
ทุกคน ฉันน่ะได้ข่าวมาว่าบริษัทกันเองเขารับสมัครพนักงาน เราไปสมัครกันไหม
จริงเหรอ เราขอไปด้วยนะ ผมไปด้วยครับ
บริษัทมันมีอะไรดีฮะฉันจะไล่พวกแกไปหมด
ออกไปสิ โถ่เว้ย
ขออนุญาตค่ะคุณขวัญ
เชิญจ้ะ
คุณขวัญคะพอดีว่ามีพนักงานจาก KF Group มาสมัครงานนะคะ คุณขวัญจะรับไหมคะ นี่ค่ะ
รับจ้ะ เชิญเข้ามาสัมภาษณ์ได้เลยนะ
ได้ค่ะ
พี่ของมีค่าในห้องนี้ขนออกไปให้หมด
นี่มันของฉันนะ
ออกไป ลุกขึ้น
อะไรกันเนี่ย
ลุกขึ้นสิ นี่
แกจะไม่พูดอะไรหน่อยเลยเหรอ โม โม แกไหวไหมเนี่ย